หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท
ไปดูด้วย
เหรอ
ว่าคืออะไร
กระเป๋าพ่อทำเสร็จแล้วนะ
แมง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 งอที่มีเป็นชื่อว่าแมงป่อง
ไประวังระวังเปิดไฟก่อน ตรงนี้ มีไหม
แมงงอเรียกว่าแมงป่อง
ไม่งอด
แมงงอ
อืม
ต่อยไหม
ต่อย อันนี้กระเป๋าเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ หยิบเอากระเป๋าเลยลูกเสร็จแล้วค่ะ
อ้าวนี่คืออะไร
กระเป๋าไง
เนี่ยเหรอ
ก็กระเป๋าพ่อก็ซ่อมเสร็จแล้วนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรลูก
เนี่ย
มันเป็นเอ้าหนูเอาจะเอาพวกผลไม้ไม่ใช่เหรอพ่อก็ ให้แม่นาซื้อมาเพิ่มผลไม้จะได้เล่นเยอะๆไง อะไร
เสียงไห้เสียงหัว
ผลไม้
เนื้อชอบ
ชอบไหมลูก มันคืออะไรคะ มันคือ
คิดเจน
คิเคนโอเค เอาขอบคุณแม่นาหน่อยลูกขอบคุณแม่นา
หนู จ๋า ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะมันมาตอนไหน
เอ้าไม่รู้สิ
เอออ่าเขาซ่อม
เอาเอาช้อนไปวางหน่อยลูกช้อนพ่อยังไม่วางจะให้หนูวางเองค่ะ
เอ๊ะ
นั่นน่ะมันมีที่ห้อยอ่ะ แกะพ่อแกะช่วยใจเย็นๆ ใจเย็นๆค่ะ
นะเขาก่อนยัง
มันมียาง
เอายางออก
อืม
ว้าว
อ่า
อร่อย
นั่นไง
เหรอ
เอามันมันสำหรับทำอาหารไงลูก
เหรอ เออ
อืมอันนี้เป็น ทัพพี
อันนี้คืออะไร
ทัพพีค่ะนี่นี่มันมีที่ห้อยด้วยลูกไว้ห้อยนะ ใช่มันห้อยได้ด้วยนะ อืมกริงยกขึ้นดีๆลูก ใช่อ่ะ ผิดทางหรือเปล่าไม่เป็นไรเอาอันนี้ห้อยก่อนอ่ะอันนี้ดู
ถูกทางอยู่
ดูอันนี้อีก ดึนดึนดึน
อ่าพ่อทำไมไม่มีช้อน
อะไรลูก
ทำไมไม่มีช้อน
ช้อนเรามีอยู่
เหรอ
อ่าช้อนเรามีเอง
อุ๊ย ว้า เอาแบบ
เอาอีกทางหนึ่งออกมาลูก
เออ
ใช่ นั่นไงถูกเป๊ะ
ทับทีเอาไว้หรอก
เอาไว้ทำอาหารอ่ะหัวปุ๊บขยับมา
อ่ะเอาไว้อ่ะอันนี้เอาไว้เอาไว้เอาไว้กิ้งพิซซ่าให้มันขาดเหรอ
ใช่ไหมลูกโอเค อ่ะ
ทำไม
ครบยัง
ยัง
อือฮึ
เนี่ยมันเหลือนี้
เหลือเยอะเลย
อันนี้ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน
อ่ะด้วยกันใครลูกด้วยกันก็ได้มันใส่ได้สองอัน ด้วยกันก็ได้ค่ะ
ใส่ได้ เออมันเป็นอย่างนี้
ฝากไว้ก่อนค่ะนี่ไงข้างๆมีอีกสองอันนี่เห็นไหมนี่
เอ๊ะ
อ่าห้อยได้อีกลูก นี่ห้อยอันนึง อ่าอ่าฝากไว้ด้วย
หนึ่ง
สอง
สอง
โอเค
อ่ะ
หล่นเหรอคะ
หนูอ่าและเออหนูยกได้ไหมมันหนัก
ใช่ ได้ได้
อะไรนะ
จะเอาไปไหนลูก
อ่า
อ๋อมาฝั่งนี้ อือหืออ่าได้ได้อาจัดมา
อ่าฮะเออ
เดี๋ยวพ่อเปิดไฟตรงนั้นให้ก่อน มืดเลย อ้าว ป้ายร้านนี่ลูก ป้ายร้านคุกกิ้ง ถอดได้ด้วยเหรอ
มันแค่เสียบ
สวยไหมคะ
หนูชอบ
อ่า เสียบ
นี่
ขอบคุณแม่นายอีกที
ค่ะคือ
ขอบคุณค่ะ
หนูตื่นอ่า
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาอ่า
ตื่นเต้น ชอบแบบนี้ไหมลูก โอเค
อืม
มันมันเอาไว้ต่างหากก็ได้ลูก มันเอาไว้ชั้นล่างนี่ต่างหากก็ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้ยังจะเก็บอะไรได้อีกลูก
ล่าง
นี่ไง
เตาอบ
นี่ไง เห็นไหมเห็นไหมนี่ ขวดนมก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ ขวดนมจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
เอ่อ
น่า
บุ๊บุ๊
บุเออไม่ใช่
บุ๊
อันนี้สำหรับทอดลูก
บุ๊
อืม อันนี้สำหรับกระทะทอด เปิดสำหรับทำอาหารลูก เตาแก๊ส น่ารักไหม
น่ารัก
อันนี้เอาไว้ทำอะไรลูกนี่
เออล้าง
ไม่ ไม่ อันนี้เดี๋ยวพ่อยังไม่ได้ต่อ อันนี้เอาไว้ล้าง ล้างใช่ไหมลูก อันนี้พ่อก็ได้ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อจะมาต่อให้ทีหลังค่ะ
เออพ่อก่อนเอาไว้ก่อนก็ได้
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนนะ
เอาไว้ตรงนี้
โอเค เดี๋ยวมันจะหายเลยลูก
อือหืออันนี้คืออะไร
แล้วสำหรับใส่นมบีบ <laughs> ผสม ทำประกอบอาหารค่ะ ไม่ใช่เอามาให้เด็กกินค่ะ
เอ
ดินดิน
อพอก่อน
อืม
เอ๊ะ
เราไปมัดผมก่อนไหมลูก อ๋อ มันต้องทำห้องเสริมลูก
อ่า
มันเป็นประตูเสริมค่ะ เดี๋ยวเราเราต้องเอาของไป เอาตะกร้าไปไว้ข้างหลังแล้วเปิดเก็บหยิบเอาค่ะ
แล้วก็เหรออ๋อ
ใช่ เอาไปไว้ข้างหลังแล้วเปิดหยิบเอาค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ตะกร้าโตไปลูก มันต้องเล็กกว่านี้อีก เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยหามาเสริมลูก
อุ้ย
เดี๋ยวค่อยหามาเสริม โอ้ย หัวทิ่มอีกแล้วค่ะ
เอาก่อนแต่ว่าอันนี้ไม่มีมีดนะ
มีดเรามีค่ะ เดี๋ยวค่อยหามา
แต่ว่ามันไม่มีที่ห้อย
ห้อยแบบไหนลูก
ไม่มีที่ห้อย
อ๋อ อันนี้มันเป็นเตาสำหรับทำอาหารลูก
เอ่อ
ไม่ใช่ที่ประกอบอาหาร
อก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 
โอเค อันนี้มันวางได้ลูก วางตรงนี้ก็ได้ อันนี้วางตรงนี้ค่ะ
ของน้องบอกอก
เอาผสมอาหารค่ะ
เอ่ออันนี้สกิทชอบ
โอเค
อ่าสกิทอันนี้
อืม ใช่ลูก อันไหนวางได้ตรงไหนก็วาง ถ้าเราวางไม่ วางไม่ได้ก็ใส่ช่องที่ได้ลูก โอเค แล้วตอนเราประกอบอาหารเราก็ค่อยเอามาเทใส่อาหารค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ กินเยอะไปค่ะ อืมอ่ะค่อยๆ ประกอบอ่ะข้างหลังก็มีนะลูกยังไม่ได้หมดแก้วน้ำก็มีค่ะ ใช่ เนี่ยผลไม้ ผลไม้ก็เอาไว้ล้าง เอาไว้ทำตอนประกอบอาหารนะคะ
งานนี้ไว้ตรงไหน
อันนี้ก็มันจะอยู่เตา อ่ะแล้วก็ฝากไว้ก่อนตรงนั้นค่ะ
อ่า
อันนี้สำหรับใส่ผลไม้ โอเค
เสีย
เบาๆค่ะ
ไข่
มีไข่ด้วย
ไข่มันเล็กอะ
ไข่เล็ก
ไข่ยัง ฮอทดอก
ฮอทดอก เยอะไหม
ถ้าก่อนอันนี้เอ้ยอะไรกิ้งอ่ะ
อือฮึ
อะไรกิ้ง
มีผักและผลไม้
อ่าพ่อ
โอเค เดี๋ยวพ่อทิ้งให้
โดนัท โดนัท
โดนัท
อะไรกิ้งเนี่ยอะไรกิ้งอะไรกิ้งเนี่ยอะไรกิ้ง
อ่าโอเคนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเอาอีกทีลูก ป่าโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าใช่ไหมคะอ่ะสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีก่อนค่ะ เดี๋ยวพ่อเก็บให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ ปิดค่ะ
เออ